สวัสดีครับ โอ้ครับดู ฝนจะมาแล้วครับผมกับ พิกัดเทศบาล2ชั้นครับผมนี่ฮะ ช่วงบ่ายครับ เมฆทะมึนมาแล้วครับลมฝนมาแล้วครับผมเนาะ เมื่อวานก็ช่วงเย็นจ้ว ช่วงเย็นก็กระหน่ำมาเต็มที่ครับ กับ โคกหนองนาบ้านติมครับผม กับหน่วยหนึ่งของพวกเราครับ น่าจะต้องเดินถอดรองเท้าไปแล้วครับผมเพราะว่า น่าจะเดินไปต่อไม่ได้ครับผม ดินมันน่วมเพราะเป็นดินเหนียวครับผมเนาะ เจอฝนไปนี่คือจบเลยครับ วันนี้ก็เจ้าคูโบต้ายู5ก็จอดได้แล้วครับผมกับอาจารย์ไม้ครับ หายอีกแล้วครับผม อาจารย์ไม้สายลูกของพวกเรา ทำงานวันเว้นวันเลยครับผม ฝนตกหนักกว่าพี่เมื่อวาน อ๋อ ตอนเย็นๆบ่เลยไง
ตอนประมาณ 4 โมง
ทีนี้โคกอ่ะ ที่จริงถ้าจะเอาโคกตรงนู้นอ่ะที่จริง บ่อมันต้อง บ่อใหญ่มันต้องอยู่ฝั่งนู้น ทีนี้บ่อ โคกไม่ถึงเลยทีนี้ ก็จะดึงคันให้ไปยาวที่สุดแล้วมั้งเนาะ ดึงให้เพิ่มไป ด้านโคกอยู่ฝั่งนี้ทีนี้ วันนี้ทีมงานของเราครับได้ขุดคลองไส้ไก่ครับกับอาจารย์เจตครับ ว้า จบแล้วครับ ต้องถอดรองเท้าแล้วครับผมเดินไม่ได้แล้ว เมื่อวานช่วงเย็นครับช่วงประมาณ4 โมงเย็นครับฝนตกหนักครับ กระหน่ำมาเต็มที่ครับผม นี่ฮะ ก็เลยช่วงเช้า ทีมงานของเราได้เคลียร์ริ่งดินเรียบร้อยครับแล้วก็ เริ่มทำการขุดคลองไส้ไก่ครับกับอาจารย์เจตครับผมเนาะ เนี่ย ฝนตกมาเมื่อวานครับมีน้ำเลยครับทีนี้ แต่น้ำมันออกจากขุ่นนิดนึงครับผมเพราะว่าเป็นน้ำฝนครับผมเนาะ แต่รูปทรงของบ่อยังอยู่เท่าเดิมครับ กับชั้นที่2ครับแต่ว่าชั้นแรกก็แต่จะมีพังทลายตรงนั้นนิดนึงครับเพราะดินมันน่วมเนาะ นิดหน่อยครับ แต่ตรงที่ผมยืนตรงเนี้ย เป็นโคกดินดานครับไม่มีการยึกยักนะครับ ไม่มีปัญหาเลยครับเนาะ แข็งโป๊กเลย วันนี้เจ้า SK 200 SM ครับ อาจารย์เจตครับ ขุดคลองไส้ไก่ฝั่งซ้ายมือครับผมเนาะ คลองไส้ไก่ตัวนี้ก็จะออกจากบ่อที่สองครับ นี่ฮะ ว้าไม่รอดครับ รอมมากครับ ยังเดินได้เนาะ ช่วงเช้าน่าจะตรงนี้เคลียร์ริ่งครับพอถึงมันดินถึงแห้งฮะ นี่ฮะ ให้มาดูบรรยากาศ เมื่อวานเรามาถ่าย YouTube ช่วงที่ทำ บ่อที่สองครับ แล้วก็เรียบร้อยครับผม กับบ่อที่สองของเรา สวยงามครับผม มันจะผิดรูปแบบไปเนาะนี่ เรียบร้อยแล้วครับผมกับบ่อที่สองของเราวันนี้ครับ ทำการเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เริ่มขุดนี่ฮะ ขุดคลองไส้ไก่ครับผมเนาะ สวยงามครับผม น้องดูแบบไม่ออกครับ เข้าใจว่าตรงนี้เป็น คลองไส้ไก่ออกแน่นอนนะครับ พาเพื่อนๆมาชมคลองไส้ไก่ของเราครับผมเนาะ เริ่มขุดได้ประมาณ40กว่าเมตรแล้วครับ พาไปชมคลองไส้ไก่ครับ เดี๋ยวลงเดินดินเดิมดีกว่าครับเนาะ ชั้นล่างดีกว่า นี่ฮะ ที่ผมเดินนี่คือเบิร์มครับผมเนาะ ที่เบิร์มของการปั้นครับเนาะตรงนี้เป็นโคกที่ปั้นไปขึ้นไปครับเพราะดินจากสระขึ้นมาปั้นครับ เป็นชั้นเนาะ แล้วก็ที่ผมยืนนี่ที่ผมเดินมันเป็นดินเดิมครับเนาะ แต่ความลาดเอียงลงไปที่45องศาครับ ความลึกที่1.50 เมตรครับแล้วก็ทิ้งเบิร์มไปที่2เมตรแล้วครับแล้วก็ลงไปอีกครับ3เมตรครับผม3.50 เมตรแล้วก็ บิเจาะไปครับ2.50 เมตรเป็น7เมตรครับบ่อ โมเดลตัวนี้ ความลึกที่7เมตรทั้ง2บ่อครับผมทั้งที่1และทั้งที่2ครับผมเนาะ พาเพื่อนๆมาชมคลองไส้ไก่ของพวกเรา คลองไส้ไก่ออกจากบ่อที่2ครับผมเพื่อที่จะไปเชื่อมบ่อที่1ครับเนี่ย โอ้เจอดินเหนียวครับผม สวยงามครับผมเนาะ กับเจ้า SK 200 SM ครับทีมงานของพวกเรา คลองไส้ไก่ความกว้างที่3.50 เมตรครับ ความลึกอยู่ที่2.50 เมตรครับผม ขุดไปเจอดินด่านเอาดินเหนียวสวยงามมากครับผมเนาะ สวยงามครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น คันนาของคำของท่านครับ นี่ครับผม สวยงามจริงๆครับ ดูความเนียนของคลองไส้ไก่ครับผมเนียนกริบเลยครับ ไม่ต้องใช้ปีกครับผม ถ้าอาจารย์ปอนก็จะใช้ปีกครับแต่อาจารย์เจตจะไม่ใช้ปีกครับกับหน่วยที่2ของเรากับ SK 200 SM ครับ ขุดคลองไส้ไก่ส่วนมากก็จะใช้แต่ ปงกีข้างปงกีรูปอะครับผมเนาะ ความถนัด ต่างกันครับผมนี่ฮะ โอ้สวยงามเหลือเกินครับผมเนาะ ไม่มีดินพังดินทลายนะครับคลองไส้ไก่นะ แต่เสียดายเดียวคือไม่มีน้ำครับเนาะ ต้องรอน้ำฝนอย่างเดียวครับ พื้นที่แถวนี้เป็นพื้นที่โคกครับเนาะ เลยไม่มีน้ำเลย คือไม่มีตาน้ำที่จะออกครับผมเนาะไม่มีตาน้ำ แต่ทำได้สวยงามมากๆครับ ทำได้ฝีมือจริงๆครับผมเนาะ กับโคกหนองนา3 ไร่ครับของพัฒนาชุมชนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับแปลงของพี่สุชาดาครับ บุญจะมาแล้วเนาะ แปลงของพี่สุชาดา อยู่บ้านติมครับ ของพี่สุชาดาก็ได้เป็นมวยแทนครับ ทดแทนแปลงที่ ยกเลิกสัญญาไปครับก็เลยว่าของพี่เขาได้ทำมาทำแทน แต่ก็ถือว่าท่านได้โชคดีมากๆครับ คือ เขาหาแปลงทดแทนปั๊บก็ของท่านก็ได้ทำเลยเนาะ เนี่ยแล้วก็ทำออกมาได้รูปร่างที่สวยงามเพราะว่าพื้นที่ของท่านนี่คือเนี่ย สวยงามสวยงามสวยงามจริงๆครับผม สวยงามจริงแล้วก็สวยงามมากๆครับ พาไปดูใกล้ๆพาเดินดูพาเดินชม <coughs> คันนาทองคำครับ เรียกว่าคันนาทองคำเนาะ ที่ขุดจากคลองไส้ไก่เพื่อที่มาแปะตรงนี้เนาะ แล้วพวกข้างในเป็นโคกครับเป็นคันดินที่ไม่กว้างสามารถปลูกผักปลูกอะไรต้นไม้ได้ครับเนี่ยรอบสระ ให้ดูฝั่งนี้ผมเนาะ สุดยอดครับผม กับอาจารย์เจต เรซซิ่งของพวกเรา ดูคันนาทองคำสิครับสวยงามขนาดไหนครับเนาะ ไม่ทำให้ได้สูงกว่าคันเรียกว่านี่ก็เรียกว่า คันนาเรียกว่าคันนาเนาะ ไม่ได้สูงกว่าคันนาเลยครับ แล้วมันจะดูดีครับผมเพราะว่าถ้าเราทำสูงกว่าคันนาหรือทำสูงมากมันก็จะใช้ประโยชน์ไม่ได้ครับ อันนี้เราทำออกมาได้สวยงาม สวยงามจริงๆครับผมเนาะ มาดูฝีมือเจ้า SK 200 SM ครับขุดคลองไส้ไก่ครับผม ที่ไม่ได้ใส่ปีกครับ ใช้ฝีมือล้วนๆครับผม นี่ฮะ ฝีมือล้วนๆในการขุดเลยครับ โอ้โหครับ สวยงามเหลือเกินครับเป็นโค้งครับผมแล้วก็ลึก2.50 เมตรครับเป๊ะแน่นอนครับเหลือเฟือครับผมแล้วก็ดินอย่างนี้ไม่มีพังก็เป็นดินเหนียวครับผมเนาะ สวยงามจริงๆกับคลองไส้ไก่ของพวกเราครับผม เนี่ยให้มาดูฝีมือครับผมเนาะ เนี่ยดูน้องๆทำงานครับแล้วก็ การดูแลรักษารถครับไม่มีเสียงเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตครับดังออกมาจากตัวรถหรือว่า ตรง ปุ้งกีครับผมเพราะว่าการดูแลรักษาและการอาจารบีตลอดครับผมเนาะทำให้ รถเราไม่มีปัญหาครับเนี่ย มันต้องขึ้นอยู่กับความใส่ใจของทีมงานครับกับคนขุดครับทีมงานคนขุดเนาะ นี่ฮะ เจอดินเหนียวแดงนี้สบายๆครับผมเนาะ ถึงจะดึงยากนิดนึงครับแต่ว่าทำออกมาแล้วมันคงรูปสวยงามครับ เหมือนการขุดดินมันจะดึงยากนิดนึงแต่ว่าเวลา ขุดออกมาแล้วมันจะดูสวยงามครับเพราะว่าเป็นดินเหนียว ดินเหนียวดินกรวดครับ ตกแล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับผม ฝนลงเม็ดซะแล้ว กับพิกัดที่บ้านติมครับเทศบาล2ชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับเมื่อวานมาช่วง4 โมงเย็นเนาะแต่วันนี้เพิ่งบ่าย 2ครับมาแล้ว แต่การขุดคลองไส้ไก่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ถ้าตกไม่หนักครับน่าจะขุดต่อได้ครับแต่ว่าดู สถานการณ์ก่อนว่าจะเป็นไปได้ประมาณไหนครับเพราะว่า นี่ฮะ คือไม่อยากให้ตกหนักครับอยากเอาให้จบเนาะ ว่าคลองไส้ไก่ของพวกเราตรงนี้ก็จะยาวไปเนี่ยผม ยาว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 เนี่ย แอบกันเนี่ยแล้วก็เข้าไปในบ่อที่2ครับเข้าไปบ่อที่1ครับผมเนาะเนี่ยออกไปเนี่ยผมแอบเข้าเลี้ยวเข้าครับผมเนาะเลี้ยวเข้าปากบ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นคันนาทองคำทั้งหมดครับผม แล้วก็เป็นคลองไส้ไก่โอ้สวยงามครับ บริบทพื้นที่ก็ของท่านก็โอเคครับแล้วก็สวยงามนี่ฮะ ให้ดูคลองไส้ไก่ของเราเนาะ กับฝีมือการจบของ เจ้า SK 200 SM ครับ โอ้ เจ็ดเรซซิ่งครับผมเนาะนี่ฮะ รถคันเบอร์เริ่มเลยครับแต่ว่า control แบบ นิ่มๆเนิบๆครับ control เหมือนเจ้าตัวน้อยครับคูโบต้าเลยครับผมเนาะ ฝีมือ ตรงนี้ก็ให้เจ้า อาจารย์ไม้ครับมาแต่งตรงนี้ผมเนาะนี่ฮะ ต้องให้เจ้าคูโบต้ายู5ครับ แต่งขอบบ่อครับผม เมื่อกี้ก็ ไปอยู่กับหน่วยที่2ของเราครับอาจารย์ปอนโท12ครับผม ทำการ ติดปีกครับเพื่อที่จะขุดคลองไส้ไก่แล้วครับเนาะ แต่ฝั่งนี้ก็ขุดตั้งแต่ช่วงสายๆแล้วครับวันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับทีมงานรถขุดมืออาชีพครับทีมงานรถขุดโคกหนองนาโดยเฉพาะครับเนาะ พวกเราก็สามารถทำได้ทุกอย่างครับแต่ว่าเรื่องที่มีความสามารถก็คือขุดโคกหนองนานี่แหละครับเนาะที่เราทำมาหลายสิบบ่อหลายร้อยเป็นโอเคครับเป็นร้อยบ่อครับผมของโคกหนองนาของพัฒนาชุมชน จังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์ครับแล้วก็หลายอำเภอของสุรินทร์และบุรีรัมย์ครับเนาะ เราก็ฝากผลงานไว้กับหน่วยงานรัฐครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ถ้ามีโอกาสเราจะได้ทำงานของเอกชนบ้างครับแต่ว่าปีนี้เรา ซัดแต่ของหลวงครับผมเนาะเพราะว่าสัญญายังเหลืออีกเพียบเลยครับผม ของเราเหลือ20ประมาณ20ตัวครับกับสัญญาโคกหนองนาของพวกเราที่ทำสัญญาไว้ครับเนาะ นี่ฮะใช้ข้างๆครับ รีดลงไปครับผมไม่ต้องใช้ปีกครับ การใช้ปีกก็ข้อดีคือดึงขึ้นมาแล้วมันจะเป็นทรงนะครับแต่ว่าเวลาเราขุดเจาะมันจะลำบากกว่าที่ไม่ใช้ปีกครับ แต่ว่ามีความสามารถในการลูบก็จะดูออกมาดูสวยงามครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ